เอาจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของเรามากๆเลยนะในการที่ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
รวมกับพี่ๆทุกคนศิลปินทุกท่านที่เป็นบอยแบนด์ที่เราเห็นว่าโอ้โหเก่งมากเลยอะแล้วเราได้มาเล่นอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกตื้นตันใจมาก
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆของทุกๆด้อมเลยด้วย ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีครับ
น่ารักมากเลยอะขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่าแล้ววันนี้นะก่อนที่ก่อนที่พวกเรา DOMUNDI จะเดินไปนะเรามีของมาเอ่อฮัลโหล test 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 เรามีของมาฝากกันด้วยนะ
อ่า
อ๋อ มีของมาแจกแฟนๆ ด้วยใช่ไหมฮะ
มีใครอยากได้ของรางวัลจากพวกเราไหมครับ
ใช่ครับ
มีไหมฮะ
ผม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 
มือมาฮะ
ขอดูมือหน่อยนะฮะ
โอ้โห ไม่เห็นเลยอะ
อ
อ่
ผมพักมาแล้ว
่า
โอ้
ผมพักมาแล้วฮะ
า
โอเค เราเราเริ่มจากเสื้อคลุมคุณม้าก่อนเลยดีไหมฮะ
เฮ้ย
อ๋อ
เอ่อ
หยอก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 ครับหยอก
ถ้าคุณใส่ชุดนี้ผมคงจะกลับบ้านเลย
อ๋อ ใช่ครับแล้วก็มีของมาฝากแฟนๆด้วยทุกด้อมเลยนะครับ
โอเคครับผม อ่า
ก็อยากรู้ไหมฮะว่าเป็นอะไรฮะ
อ่าอยากไหมครับ
โอเค เอาละครับ ขออนุญาตหยิบของรางวัลนะครับ
อ่า
นี่ฮะ
อ่าผมขอตรงนี้ผมขอตรงนี้ น่ารักมากเลย เฮ้ยตกใจนะ
พี่ปาหนูอยากได้ อยากได้ตุ๊กตา อ๋อ
อ๋อ
โอ้เก่งทุกด้อมเลยนะ
โอ้ดูดูน้องดูน้อง น้องน่ารักมากเลยเนี่ย
เอางี้เอางี้เรามีอยู่สองคนถูกไหมทุกคน เดี๋ยวผมให้
เดี๋ยวเรา
อ่า
ทอมมี่กับจิมมี่ฝั่งนู้น
อ่า เดี๋ยวผม
อ่ะ
ส่วนพี่มาร์คพี่ปาร์คฝั่ง
กับจิมมี่ฝั่งนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเราโอเค
นู้น
เร็วๆคละคละนะ
ถ้างั้นเรามา
เพราะว่ามันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัวเล็ก เรามาแบ่งฝั่งนี้กันไหมผัดกัน
อ่าโอเคโอเค
ฝั่งนี้อยากได้ไหมฮะ
อ่ะ
โอ้โห อ่ะงั้นนี่เรามาแบ่งกัน โอเค
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
แต่ว่าเพื่อความไม่ลำเอียง เราจะใช้วิธีเดียวกับการเขาเรียกว่าเหมือนงานแต่งเราหันหลังโยนดีไหมจะได้เขาเรียกว่าเราจะได้เท่าเทียมเพราะเราไม่เห็นเนาะดีไหมฮะขออนุญาต
โอ้โห อ่า อ่าได้ไหม
ดีนะครับ
หันหลัง ผมขออนุญาตหันหลังได้ไหม
อ่าอ่า ได้ไหมครับ
ได้เนาะขออนุญาตนะครับ
ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวมาเจอพี่
พี่ขอ
ขอหันหลังนะครับ
ขออนุญาตนะครับถ้าโดน
เดี๋ยวผมผมจะปาไปสี่ส่วนนะครับ ผมจะปาอย่างนี้นะ จะได้แบบว่าได้กันทั่วถึงนะครับ
ของของผมก่อนนะฮะฝั่งนี้นะขออนุญาตนะครับ
ขอพี่ปาร์ครอนะ
โอเคโอเคมาก่อน
หนึ่งสองไปวู้ใจเย็นนะครับ เจรจากันนะครับ
ประเด็นคือด้านหลังถามว่าจะถึงผมไหมครับจะถึงหนูไหมใช่ไหม
โอ้โห
ทางนี้บ้างไหมฮะ เดี๋ยวสลับทางนี้บ้างไหม
ทางนี้ไหม
อ่าดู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 ครับ
ฮะ โอเค
โอเคเอาตัวใหญ่ก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนโยนนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ห้ามเปิดเพลงบัวลอยเลยนะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวตีกันนะครับตอนนี้
อ๋อ
ขอให้ขอให้ยื้อแย่งฉุดกระชากกันเบาๆนะครับผม เดี๋ยวเกิดอันตราย
โอเคครับ
โอเคพี่มาร์คจัดการครับ
พี่นะ พี่ขับไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่ต่อไปเดี๋ยวเขาเจอกัน
เอายัง เอายังหน หนึ่งสองหนึ่ง
โอ้ยไหล
อ่าอ่าโอเคโอเคสามนะสาม
แทบจะเท เทกระจาดเลย
สองสามไป โอ้โห
อ่า
ผมพยายามสุดแรงแล้วนะเมื่อกี้แค่นี้เองอะ
มาร์ค
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ
มาผมว่าเรามาเร่งเวลากันดีกว่าไหม
โอ้
โอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาฝั่ง
ครับ
โอเค
นี้
ผมว่าเดี๋ยวผมปาข้างหลังก่อน
ทอมมี่
ผมขอขอข้างหลังก่อนข้างหลังคือแบบว่าสาบแช่งแล้วแบบไม่ปาเลย
อ่าขอด้านหลังหน่อยเนาะ สับ
โอเคถือถือถือ
โอเค อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถือของให้น้องนะฮะ
หนอนตัวนี้นะครับจะไปข้างหลังนะครับหนึ่งสองสามไปนะ
อ่า
ไม่ถึงมันเบาอ่ะทุกคน มันเบาอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้หมดเลยนะหันหลังนะหนึ่งสองอึ๊บ
อ่
ยินดี
อ่า
า ประเด็น
yeah
ด้านหน้านี่ตาละห้อยมากเลยสงสารมาก
ผมว่าต้องแรงกว่านี้นิด โอเคผมมาทางนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งตัวให้ทอมมี่นะ
อ่ะพี่ปามา
แรกๆแฟนคลับด้านหน้า ยื่นมืออยากได้หลังๆโป้งแล้วบอกโป้งแล้วไม่ให้ทอมมี่
โอเคโอ้ยโอ้ยผมทำใจไม่ได้เลย
กดดันครับความกดดัน
เห็นสายตาแล้วแบบว่า
โอ
ได้ไหมอุ้ย
้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใครไม่ได้ขอโทษด้วยนะ
มาครับฝั่งทอมมี่บ้างฮะไอ้ยฝั่งจิมมี่บ้างพร้อม
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เดี๋ยวเป็นของจิมมี่นะฮะ
ไหม
เอาละฮะ
หนึ่งสองไป
โอ้โห
โอ้ มีเยอะครับมีเยอะครับรถสต็อกมีเยอะฮะ เริ่มครับ ไปเลยอึ๊บ
อ่า
โอ้ เหลือตัวครับเหลือสองตัวนะฮะ
โห ไอตัวนี้ชุดแรงกดมาดี
ข้างหลังครับข้างหลังหน่อย
อ่า
อีกตัวหนึ่งสุดท้ายนะฮะ
เออ ครับฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเขาไม่ได้นะ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะครับใครที่ไม่ได้
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีสำหรับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับของพวกเรา
ก็อย่าเสียใจนะครับ
DOMUNDI นะครับก็ได้ทำการแสดงโชว์แบบว่าจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะมีความสุขกับโชว์ของพวกเรานะครับ
ครับผม
ผมก็ไปร่วมสนุกกันต่อกับวงต่อไปเลยครับ
ผม.